โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับจัดไปครับบัวแห่งโชคลาภนะครับวันนี้เอาเข้ามา100ครับเพื่อนๆมาดูกันซิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่นะครับขอกด bet ละ5ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแตกบึ้มนะครับเอามานะครับวันนี้อยู่ในช่วงเวลา 5:51 น.นะครับ ผมบอกเลยว่าผมนี่ชอบมาเล่นช่วงเวลาที่ ไม่มีใครแย่งนะครับเวลาคือสิ่งสำคัญในการกดแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คืออยู่ในพื้นฐานลิขสิทธิ์แท้นะครับ นะครับถ้าไปเล่นของเถื่อนอยู่นะครับเลิกได้เลิกนะครับ มีแต่โดนเด้อบอกไว้ก่อนเลย นะครับ เราต้องมั่นคง มาเจอกันหน่อยครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้ เพื่อนๆหลายคนต้องรู้จักกันดีแต่ว่าที่ไม่มีใครรู้คือช่วงเวลาในการกดครับ ช่วงเวลาการเล่นคือสิ่งสำคัญนะผมกล้าพูดเลยนะครับ โอ้ยเท่าไหร่52เอง เอาแล้ว เดี๋ยวถ้าอย่างนี้มันนิ่งเกินเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเป็น30เลยแล้วกัน ลองดูดิยังไง บอกเลยว่ายังไงคูณ10ต้องมาแล้วคูณ10ต้องมาแล้วเรียบร้อยครับคูณ10มาของจริงครับ3เครมาก่อน เอาว่ะเพื่อนๆเห็นไหมไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่ครับเรียบร้อยครับ กระโดดมายังไงก็แตกนะครับเห็นไหมช่วงเวลาที่ผมบอก นะครับไม่ขี้เหร่เพิ่ม bet ไปเลย bet ละ50ไปเลยครับดอกนี้ เราจะใช้ระยะเวลาในการกดนะครับไม่นานนะครับ อะไรวะ ขออีก ตามสั่งหน่อยได้ป่ะขอแบบตามสั่งหน่อยได้ป่ะ auto ไปเลย10หมุนไปเลย50 auto ไปเลยครับ ยังไง ยังไง ขอหน่อยเหอะเพื่อน ขอหน่อยเหอะเพื่อน ขอหน่อย โอ้โหริวเฉย ขอหน่อย โอ้โห โอ้ชีวิต โอ้ชีวิต ชีวิตอะไรวะ ขอแล่ๆเพื่อนเอ้ย โอ้โหค่ะ โอ้ คราวนี้ไม่มาเลยครับอุ้ยมาอยู่720เพิ่มไปเป็นละ100ไป มาเป็นละ100ไป นะครับ ถ้าแตกเลิก ไม่เกิดครับ เพิ่มแม่งให้เป็น4ไป เป็น400มา จงมา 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 อีกแค่2เครผมโดนผมหมดเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราเข้ามาน้อย โอ้โหทำไมมันว่าวจังวะ ขอเถอะเพื่อน ขอเถอะเพื่อน ขอเถอะเพื่อนเรียบร้อยครับคูณ10ครับจบเลิกเท่านั้นแหละเห็นไหมครับเพื่อนๆโอ้โหพอมานี่ก็มาแบบบูมเดียวนะ อยู่หมัดเลยครับดอกนี้ นะครับ เกิดไปเลย นะครับ โอเคโอเคไม่แย่ไม่แย่ได้เลิกเล่นกันแล้วครับ ได้เวลาไป sleeping เรียบร้อยครับดอกนี้เงินรางวัล super mega ครับโอเค จบครับดอกนี้นะครับเพื่อนๆลองกดหนักอีกสักเม็ดป่ะลองกดหนักป่ะลองดูป่ะเพราะตอนนี้ผมมี 41K ลองดูเม็ดหนึ่งลองดู เฮ้ยมาเฉย มาเฉยมาเฉยเพื่อนๆเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับดอกนี้เฮ้ยมาแบบงงๆไม่นึกว่าจะมา โอ้โหเพื่อนๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหแคปรูปนี้มานะครับแจกไปเลยคนละ 2K 20 ท่าน เอาอย่างนี้ดีกว่า อะไรวะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวไม่พอนี่งานเข้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คนละ 2K นะครับเพื่อนๆแคปรูปเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆรับไปเลยนะครับ คนละ 2K นะครับ ก็20ท่านนะครับ20คนนะครับรับไปเลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนะครับวันนี้ โคตรหมานนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอเอาออกก่อนแล้ว ติดตามมาด้วยได้ไม่พลาดช่วงเวลาเด็ดๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ